สวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Loop รายการที่จะพาทุกท่านเข้าไปฟังเรื่องราวน่ากลัว ลึกลับสยองขวัญจากทั่วทุกมุมโลกนะฮะวันนี้เป็น EP ที่ 7 แล้วนะฮะที่เราได้มาคุยกัน เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้กับทุกท่านฟังในวันนี้ มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานความรักของคนสองคน ที่เป็นตำนานรักที่ไม่ธรรมดาซะเลยนะฮะ เรื่องราวนี้ผมคิดว่าหลายๆท่านก็คงเคยได้ยินผ่านๆมาแล้วบ้างนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของตำนานรักโลงคู่แห่งวัดหัวลำโพงนั่นเอง เรื่องราวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปรับฟังในรายการพร้อมกันเลยฮะ ถ้าย้อนไปประมาณ 60 ปีก่อนนะครับในช่วงปีพ.ศ. 2510 หนังสือพิมพ์ทุกฉบับแทบจะลงข่าวในเรื่องเดียวกันเลย นั่นก็คือเรื่องราวของความรักของคนสองคน และก็การเสียชีวิตของพวกเขาทั้งคู่ เรื่องราวนั้นนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของคุณประโนชวิเศษแพทย์ แล้วก็คุณสมชายแก้วจินดา หรือเป็นอีกชื่อหนึ่งที่เรารู้จักกันในนามตำนานรักโลงคู่ แห่งวัดหัวลำโพงนั่นเอง ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดมันจะกลายเป็นตำนานเหมือนที่เราทราบกันจนถึงทุกวันนี้นะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกับเขาก่อนว่าเขาเป็นใคร คุณประโนชวิเศษแพทย์นะครับ หรือมีชื่อเล่นว่าคุณโนชเป็นบุตรชายเพียงคนเดียวของตระกูลวิเศษแพทย์ ซึ่งมีพี่น้องอยู่ทั้งหมด 5 คน 4 คนเป็นผู้หญิงนะครับ คุณมาโนชเป็นคนเดียวที่เป็นผู้ชาย แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีเพศสภาพเป็นผู้ชายนะครับ แต่ว่าจิตใจของเขาเนี่ยเป็นผู้หญิง 100% หลังจากนี้ผมขอแทนตัวเขาว่าเธอเลยก็แล้วกันนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ การที่เกิดมามีเพศสภาพเป็นผู้ชาย แต่ว่ามีจิตใจเป็นผู้หญิง มันยังไม่ถูกยอมรับในสังคมนะครับ แต่ว่าเธอมีครอบครัวที่เข้าใจเธอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าเป็นพี่น้องทั้ง4ของเธอ พี่สาวน้องสาว ก็เข้าใจว่าคุณโนชเป็นยังไง แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนเธอในทุกสิ่งที่เธอทำ โดยบุคลิกและนิสัยของเธอแล้วนะครับ เธอเป็นคนที่ชอบในการแสดงเป็นอย่างมากเลยนะครับทำให้เธอตัดสินใจที่จะเข้าไปเรียนและเข้าไปศึกษาต่อในโรงเรียนนาฏศิลป์ของกรมศิลปากร ซึ่งหลังจากนั้นนะครับคุณโนชก็ได้ทำการแสดงทำการฝึกซ้อมเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ทำการแสดงเวทีนะครับ เป็นเวทีของโขนในบทของนางสีดา มีคนกล่าวไว้ว่านะครับสีดาประโนชเนี่ยเป็นคนที่สวยมากๆในบทของสีดา ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาบุคลิกท่าทาง ความอ่อนช้อยในการรำ ความแข็งกร้าวในบางครั้ง รวมถึงรูปร่างของเธอ เหมือนกับผู้หญิงเป็นอย่างมาก คุณโนดในบทของนางสีดานะครับก็เป็นที่พูดถึงแล้วก็เป็นที่จดจำสำหรับใครหลายๆคนเนื่องด้วยความสวยของเธอความสามารถในการแสดงท่าทางอะไรต่างๆมากมายทำให้เธอมีชื่อเสียงนับแต่นั้น เธอก็ต้องออกไปรับงานนอกบ้างเป็นครั้งคราวซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับโรงเรียนก็ได้เชิญคุณโนดให้ออกจากโรงเรียนสาเหตุก็เนื่องจากว่าโรงเรียนได้ทราบว่าคุณโนดได้ออกไปรับงานนอกซึ่งมันเป็นกฎที่ค่อนข้างรุนแรงของโรงเรียนนี้เลย แต่ว่าการได้ออกจากโรงเรียนมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับคุณโนดมากมายนะครับ เนื่องด้วยว่าเธอค่อนข้างสวยนะครับทำให้เธอตัดสินใจที่จะไปประกวดในเวทีต่างๆเธอก็ประกวดไปหลายๆเวทีจนมีคนขนานนามว่าเธอเป็นนางงาม50มงกุฎ เพราะว่าเธอชนะมาโดยตลอดนะครับ มันมีบางครั้งที่หากว่าเธอลงเวทีไหนก็แทบจะไม่มีใครลงเวทีแข่งกับเธอ มันก็เหมือนการประกวดเพื่อหารองยังไงอย่างนั้นนะครับเพราะคุณโนดได้ผูกขาดตำแหน่งอันดับหนึ่งมาโดยตลอด หลังจากที่ประกวดไปได้สักพักนะครับพักใหญ่ๆเลยเธอก็ตัดสินใจที่จะวางมือเพื่อที่จะให้เด็กรุ่นใหม่ได้ขึ้นมาประกวดบ้าง หลังจากที่เธอประกวดเรียบร้อยแล้วนะครับทางครอบครัววิเศษแพทย์ ก็น่ารักนะครับก็ได้ทราบว่าคุณโนดมีเพื่อนที่เป็นประเภทเดียวกันค่อนข้างจะเยอะ ทำให้ทางครอบครัววิเศษแพทย์นะครับได้ทำการสร้างบ้านหลังหนึ่งเพื่อเป็นที่รองรับเธอและเพื่อนๆ เพื่อว่าเวลาที่กรณีเพื่อนที่จะมาเที่ยวหาเธอเนี่ยก็สามารถเข้ามาเที่ยวที่บ้านของเธอได้เลยจะได้ไม่เป็นคำครหานินทาของคนข้างนอก แล้วก็หลังจากนั้นนะครับคุณโนดเธอก็ได้พบรักครั้งแรกกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคุณสมบูรณ์ แต่ว่าการคบหากับคุณสมบูรณ์ก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดนะครับก็ใช้เวลาระยะหนึ่งแล้วก็ได้เลิกลากันไปคุณโนดก็เศร้านะครับใช้เหล้าใช้เบียร์แล้วก็เหมือนแบบจมปลักอยู่กับความเศร้าเป็นระยะเวลานานเนื่องจากว่าคุณสมบูรณ์ที่เลิกกับคุณประโนดไปเนี่ยไปคบกับผู้หญิงจริงๆนะครับมันเลยทำให้เกิดแผลใจที่ค่อนข้างจะลึกสำหรับเธอเลยทีเดียว แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับประมาณ2ปีกว่าๆ คุณประโนดก็ได้ไปพบเจอกับคนคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล มีครั้งหนึ่งที่เธอออกไปข้างนอกกับเพื่อนนะครับและในขากลับเธอก็ได้โบกแท็กซี่เพื่อที่จะกลับบ้าน พอเธอก้าวขึ้นแท็กซี่เท่านั้นนะฮะเธอก็ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนขับ ชายคนนั้นมีชื่อว่าสมชายแก้วจินดานะครับหรือมีชื่อเล่นว่าคุณชีพนั่นเอง ซึ่งคุณชีพนี่แหละที่จะเป็นคนเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ทั้งคู่ก็รู้สึกชอบพอกันมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นแล้วก็ได้ตัดสินใจที่จะคบหาดูใจกันมาเรื่อยๆแต่เนื่องด้วยว่าสถานะทางสังคมของทั้งสองที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันเป็นอย่างมาก คุณชีพเป็นเพียงแค่คนขับแท็กซี่คนหนึ่งนะครับส่วนพี่โนดเธอเป็นถึงลูกของตระกูลหลวงแต่เรื่องนี้มันก็ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าคุณชีพก็ขยันทำมาหากินขับรถแท็กซี่ขับรถได้เท่าไหร่นะครับตอนเย็นก็กลับมาแล้วก็เอาเงินทั้งหมดมาให้คุณโนดเก็บ แต่นะครับชีวิตคู่มันต้องมีปัญหาเป็นเรื่องธรรมดา ในที่สุดวันที่ปัญหามันเกิดมันก็มาถึงนะฮะ ความรักครั้งที่แล้วของคุณประโนดนะครับมันได้สร้างรอยแผลครั้งยิ่งใหญ่ไว้ในหัวใจของเธอ มันเลยทำให้คุณประโนดรู้สึกถึงความหึงหวง ความระแวง และความกังวลที่เกิดขึ้น เนื่องด้วยอาชีพที่คุณชีพทำคือการขับรถแท็กซี่ บางครั้งก็จะกลับบ้านดึกๆดื่นๆไปไหนบ้างก็ไม่รู้ทำให้เกิดความกังวลขึ้นในครอบครัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณโนดก็ได้แก้ปัญหาโดยการซื้อรถสองแถวให้คุณชีพซะเลย เพื่อที่ว่าจะได้มีเส้นทางในการขับรถไปกลับไปกลับไม่ไกล แต่ว่าการกระทำแบบนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้ความกังวลและก็ความหึงหวงในใจมันลดลงนะครับ คุณโนดก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เดี๋ยวฉันจะไปนั่งในรถด้วย ถ้าพี่ชีพไปส่งใครเดี๋ยวฉันก็จะไปส่งตาม ซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้อยู่ระยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าการกระทำแบบนี้นะครับมันก็ไม่ได้ทำให้ความระแวงและก็ความกังวลในใจนั้นลดลงไปเลย มันเลยทำให้คุณโนดนะครับตัดสินใจว่าเดี๋ยวฉันจะไปนั่งอยู่ในรถนี่แหละ ถ้าพี่ชีพไปส่งใครฉันก็จะไปด้วย แต่การกระทำแบบนี้นะครับแทนที่ทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันกลับทำให้คุณชีพรู้สึกว่าเขาอึดอัด แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาได้ยังไง เขาก็เลยทำการชวนคุณโนด ว่าโนด เราไปวัดพระแก้วกันเถอะ เราไปสาบาน ว่าเราจะรักกันไปจนวันตาย หากใครผิดคำสาบาน มีใครคนใดคนหนึ่งตายไปก่อน อีกคนจะต้องตายตกตามกันไป แต่ว่าหลังจากการสาบานแล้วนะครับ ทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเพียงแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง หลังจากนั้นเหตุการณ์มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ซึ่งมันทำให้เกิดความอึดอัดในตัวของคุณชีพค่อนข้างจะมากนะครับ จนสุดท้ายแล้วคุณชีพไม่สามารถที่จะอดทนได้อีกต่อไป ก็เลยตัดสินใจที่จะเก็บของ แล้วก็ย้ายออกไปจากบ้านของคุณโนด หลังจากที่คุณชีพได้ออกจากบ้านของคุณโนดไปนะครับ คุณโนดก็ได้ตกลงสู่ความเสียใจ แล้วก็จมดิ่งสู่ความเศร้า เธอไม่รู้จะทำยังไง จนสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจที่จะทำอัตวิบากกรรม โดยการดื่มยาพิษ เธอดื่มยาพิษหลายรอบมากนะครับ แต่ครอบครัวของเธอก็ได้เข้ามาช่วยเหลือได้ทุกครั้ง จนมาถึงวันที่ 2 พฤษภาคมปี 2510 การกระทำอัตวิบากกรรมครั้งที่ 8 ของเธอก็ได้สำเร็จลง นายประโนดวิเศษแพทย์ หรือว่าสีดา ได้ทำการจบชีวิตตัวเองลงไปโดยการดื่มยาพิษ หลังจากที่คุณชีพได้ทราบเหตุการณ์ทั้งหมด คุณชีพก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และได้รีบวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะกอดศพของภรรยาตัวเอง แต่ไม่ว่าจะกอดยังไง จะร้องไห้แค่ไหน หรือจะเสียใจแค่ไหนก็ตาม คุณโนดก็ไม่กลับมาอีกแล้ว ทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาร่างไร้วิญญาณของคุณโนดไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหัวลำโพงเป็นระยะเวลา100วัน ซึ่งในระยะเวลานั้นคุณชีพก็ได้แวะเวียนมาหาโดยตลอดแต่ว่าเรื่องราวที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นจนได้นะครับนั่นก็คือ หลังจากที่คุณโนดได้เสียชีวิตไปเพียง13วัน คุณชีพก็ได้ทำการตัดสินใจอัตวิบากกรรมตัวเองโดยการดื่มยาพิษขวดเดียวกับที่คุณโนดทาน และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ทางครอบครัวของทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจที่จะเอาร่างไร้วิญญาณของทั้งคู่ตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ในวัดเดียวกันศาลาเดียวกันและตั้งลงไว้คู่กันจนเกิดเป็นตำนานรักโลงคู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับเรื่องราวที่ผมเพิ่งเล่าจบไปนะครับมันก็คือเรื่องราวตำนานรักโลงคู่หรือว่าเรื่องราวตำนานรักของสีดานั่นเองนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ในหลายๆเหตุการณ์เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องการยอมรับในสังคมในยุคก่อนนะครับว่าการถูกยอมรับในสังคมว่าตัวเองเป็น LGBTQ เนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปแทบจะไม่ได้เลยแต่ว่าตอนนี้กฎหมายสมรสเท่าเทียมก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบสไตล์การเล่าของช่องเรานะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางเราที่ทางเราได้ลงไปนะครับวันพรุ่งนี้ผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าให้กับทุกท่านฟังเดี๋ยวค่อยติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนใครที่อยากให้ผมหยิบยกเรื่องราวอะไรมาเล่านะครับสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผมจะเลือกคอมเมนต์มาแล้วก็พยายามเรียบเรียงข้อมูลและนำมาเล่าให้กับทุกท่านฟังนะครับ ใน EP หน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าให้กับทุกท่านฟังนะครับเดี๋ยวรอรับฟังได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสยองเรื่องน่ากลัวเรื่องแปลกๆที่มีความสนใจจากทั่วโลกนะครับผมจะนำมาหยิบยกแล้วก็นำมาเล่าให้กับทุกท่านฟังอย่างแน่นอนวันนี้นะฮะผมเดอะลูปขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ